หลังจากที่เมื่อกี้นะคะเราได้ไปชมกิจกรรมข้างนอกมาแล้วอ่ะซึ่งก็จัดเต็มเห็นแต่ละคนนะคะเสื้อผ้าหน้าผมนี่จัดเต็มมากคือจัดเต็มในแบบของเขานะคะในแบบของคนข้างนอกนะคะตอนนี้นุกก็มาอยู่ด้านในแล้วนะคะซึ่งแต่ละคนเนี่ยจัดเต็มเหมือนกันแต่ว่าจะจัดเต็มในแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะตอนนี้มีประกวด leader แล้วก็กองเชียร์อยู่แต่ว่า leader อ่ะตึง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 เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะนุกทำสวยไม่เท่าหรอกไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะนุกก็อยู่กับน้องๆคณะ
อินเตอร์ บี บี เอ ค่ะ
อินเตอร์ บี บี เอ นะคะ อินเตอร์แต่ใส่ชุดไทยขนาดนี้แสดงว่ารักความเป็นไทยแน่นอนอบอกคอนเซปต์ได้ไหมคะว่าทำไมถึงใส่ชุดแบบนี้
เป็นคอนเซ็ปต์สี่ภาคนะคะ มีภาคใต้ ภาคกลางนะคะ ภาคอีสาน แล้วก็ภาคเหนือค่ะ เต็มที่ค่ะ แต่ว่าก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าสู้ๆเพื่อคณะค่ะ
อ่าสู้ๆเพื่อคณะนะคะ สามสี่เฮ ตอนนี้นะคะนุกอยู่กับคณะ
เภสัชศาสตร์ค่ะ
ธีมของคณะเราเนี่ยเป็นยังไงคะ
ประเทศลาวค่ะ
อ๋อเป็นประเทศลาวทำไมถึงเลือกประเทศลาวล่ะคะ
เพราะว่าประเทศลาวเป็นประเทศที่ติดกับเรามากที่สุดค่ะ แล้วก็เป็นประเทศที่อยู่กับเราเป็นเพื่อนบ้านเรามาช้านานแล้วค่ะ
ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวให้น้องๆเขาโชว์สเต็ปเด็ดๆสักหนึ่งสเต็ปนะคะเอาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็อยู่กิจกรรมสานสัมพันธ์ระหว่างพี่กับน้องนะคะ แต่ละคณะนี้ท่าทางรักน้องมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง สวัสดีค่ะคุณรนที เดี๋ยวเห็นกำลังทำอะไรกันอยู่คะ
บูมรับน้องค่ะ
และตอนนี้นะคะก็อยู่กับคณะ
เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ได้ข่าวว่าเป็น วี ไอ พี ใช่ไหมคะ
ใช่
อะไรนะคะ
ใช่ จะมาเสนอท่ามัดหมี่ค่ะ
มัดหมี่เดี๋ยวเขาจะโชว์มัดหมี่ให้ดู แต่ว่า ไม่เอานะ ดูเขากันเลยค่ะ ค่ะมาถึงคณะต่อไปแล้วนะคะ จากคณะอะไรคะ
ศิลปศาสตร์ครับ
ศิลปศาสตร์นะคะกำลังทำอะไรกันอยู่คะตอนนี้
เดี๋ยวจะทำบูมบูมครับบูมสยาม
บูมอ้าวอยากดูอ่ะบูมให้ดูหน่อยได้ปะ
ได้ครับ
นิดหนึ่งอ่ะเอาเดี่ยวก่อนแล้วกัน
ครับ ก็เดี๋ยวจะสั่งว่าบูมสยามบูมสยามพร้อมบูมสยามสยามพร้อมสยามเชียร์สยามเชียร์สยามบูม S I A M สยาม U come to cheer we are one who with one สยาม U we แซม
เป็นยังไงบ้างคะกิจกรรมวันนี้
ก็สนุกดีค่ะ มันดี แล้วก็ได้รู้จักน้องๆ เยอะแยะมากมายเลย
ได้สร้างสัมพันธ์กัน แล้วมีเทคนิคการแบบสอนให้รุ่นน้องกลมเกลียวกันยังไงบ้าง
ก็ให้น้องๆ แนะนำตัวหรือว่าแบบว่าทำกิจกรรมร่วมกันนะคะใช่ค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นเทคนิคของคณะศิลปศาสตร์ใช่ปะคะ
ใช่ค่ะศิลปศาสตร์ค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย และตอนนี้คอนเสิร์ตก็กำลังเจ้มจนเลยทีเดียวนะคะ วงที่เพื่อนๆเราค่ะก็มาถึงแล้วได้แก่วงเซลนั่นเอง แต่จะมันและจะเข้มข้นขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวนุกจะขอขึ้นไปแจมแป๊บหนึ่งนะคะ ตามมาเลยค่ะ ไม่ห้ามหน่อยเหรอ ล้อเล่น ไปดูเพื่อนๆเขามันกันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ
<laughs>
และตอนนี้นะคะนุกก็อยู่กับท่านอธิการบดีของมหาวิทยาลัยสยาม ค่ะก่อนอื่นนะคะ ขอถามท่านนิดนึงนะคะว่าความสำคัญของการจัดงานนี้ค่ะ
ก็คิดว่างานนี้ก็เป็นงานประเพณีที่รุ่นพี่รุ่นน้องนะครับเขาจัดกันมาแล้วหลายปีนะครับ ก็อย่างน้อยที่สุดก็จะเป็นการที่รุ่นพี่รุ่นน้องได้รู้จักกันนะครับ ไม่เฉพาะในคณะใดคณะหนึ่ง แต่ว่าในหลายคณะนะครับ ได้มีโอกาสมาฟังดนตรีร่วมกันนะครับ มาสนุกสนานร่วมกันนะครับ ก่อนที่เราจะเอ่อเริ่มเรียนกันจริงๆจังๆ